เอ้ย มายามเบ็ดครับ บายดีนะ
บ่ได้บอก
เอา
ไปดิ กราบสวัสดีครับผม
มื้อนี้
มื้อนี้ลูกครัวอีสานนำโชค สิพาไปยามเบ็ดครับผม
จัดไป
ว่าสิได้หน่อยหรือสิได้หลาย หรือสิบ่ติดซะเลยครับผม ไปนำเบิ่งกันครับผม
ไปครับพี่น้อง
Let's go.
เย้ มีบักหมูหน่อยไปได้ครับ เอาไปครับพี่น้อง
Let's go.
เดินทาง เดินทางกันครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เปิดไฟหน้าก่อน อ่ะ ไป อัน บ่ไฟหน้า
ชั่วโมง 2 ชั่วโมง เขาก็ตัดเหลือครึ่งชั่วโมง
เอาพี่น้อง เอาพี่น้อง เบิ่งบักเหมียงครับ พาหัดให้ลูกครับ ลูกทวงไฮ่ทวงนา มันต้องได้ใจผมจังซี่พี่น้อง เฮาต้องหัดให้มันตะหน่อย ใหญ่ขึ้นมามันต้องเอาชีวิตของมันให้มันรอดโตได้ จัดไป เอาขามไปเอา นั่นน่ะ มันอยู่ป่องนั่นพี่โรด
ขามนี้เหรอ เอาขามไป เออ เอาให้มุมขาที่
ไป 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 นั่นน่ะ กองคงนงยุ่น เนี่ย
นี่
นำโชคออกมา นั่นน่ะ
เอา
นั่นพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ปลาดึงเอา
เดี๋ยว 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 เอาให้ เอาพี่น้อง หมานครับ หลังเก่าครับ หลังวังกังเว้นแหละครับ พี่น้อง โอ้
เกาะมันเกาะ
ไอ้ยะ นำโชค นำโชคเห็นบ่นี่
เห็นครับ
เอา
ปาด
สุดยอดวะ เอายกโป้ ยกโป้
ชวด พี่น้อง
สุดยอดวะ ฮะ สุดยอดวะ เหมือนเดียด
เดียด
จัดไป เอาปลดเบ็ดก่อนครับพี่น้อง
เอา
เอาครับพี่น้อง พาลูกมาเรียนรู้ครับ วิถีชีวิต การใช้เบ็ดยามแลงครับ ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มกว่าๆ ครับผม เลยพาลูกมาหัดเรียนรู้ครับ ใหญ่ขึ้นมาเขาได้หาอยู่หากินเป็นนะครับ บ่ได้ไปของอมือขอเท้าผู้ใด ก็บ่รู้ละ เอาไปไป เดินไปลูก ไปไป ค่อยๆ ค่อยๆ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆ เดิน ไป ยกกว้างๆ แม่นครับ เอาครับพี่น้อง หมานอยู่ ได้โตบักใหญ่หนึ่ง ถือว่าคุ้ม ย่างรอบหนึ่งได้โตส่ำแขน โตละโลครับ แต่ว่าเห็นหลายโตอยู่ครับ กำลังจะมากินเบ็ด กำลังสิมากินเบ็ดบัดนี้ เฮาไปกวนก่อนครับ เดี๋ยวรอบดึกจั่งค่อย พี้ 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 ไปทางพี้แม่ลูก นั่น นั่น ย่างมาพี้ นั่น <laughs> โอ้ย ผีหัวหล่อน เอา เอา ลุก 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 ลุก
ย่างดีๆ ไป ใส่เกิบ
ค่อยๆ เดิน เดี๋ยวมันคันคายครับ เดี๋ยวไปนอน เดี๋ยวไปส่วยน้ำ ค่อยๆ เดิน เออครับ ไป ไป เดิน ไอ้ปูมันก็มาใส่ตื่น บ่ใส่ทางปลามันได้ เดี๋ยวเนี่ย อ่ะ ไปบัดนี้ เฮ้ย ม่วนกุ๊บ สุดยอดวะ เอาครับพี่น้อง เอามาขังนำหมู่มันก่อน กำฮัด โอ้ โอ้ กำฮัดเด้อ คือแน่นแล้ววะ ปื๊ด บ่ล้มครับพี่น้อง ซ่างมัน บับ โอ้ ล่ะพี่น้อง <coughs> มีแต่ปลาเบ็ด
เมื่อยบ่ตอนย่าง
ครับ
แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
เอาเร็วๆ
แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้อ้ายนอนนาเด้อ
นี่อ้ายนอนนาเด้อครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ครับ